จากการมองเห็นปัญหาของผู้พิการที่ต้องนั่งอยู่บนวีลแชร์หรือนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ซึ่งเป็นผลทำให้ร่างกายเกิดอาการเสื่อมถอย สู่แนวคิดอยากให้ผู้พิการได้กลับมายืนได้ เพื่อให้ร่างกายมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ทีมนักวิจัยนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บรรยงรุ่งเรืองด้วยบุญ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงรวมทีมเพื่อร่วมกันพัฒนา จนกลายมาเป็นนวัตกรรมรถเข็นคนพิการแบบปรับยืนโดยไม่ใช้ไฟฟ้าเพื่อให้ผู้พิการสามารถที่จะทำกายภาพบำบัด ลดอาการถดถอยของร่างกาย สามารถทำกิจวัตรประจำวัน และเข้าสังคมได้มากยิ่งขึ้นจากการยืน
เรามีทีมงานมีทั้งนักกายภาพบำบัด มีทั้งพยาบาล มีทั้ง วิศวกรไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือเราจะมีอยู่หลายภาครวมกันเป็นทีมเพราะนั้นงานวิจัยเราค่อนข้างจะเป็นสหสหวิทยาการ แล้วก็เรามุ่งเน้นไปที่การนำไปใช้จริง คือโดยที่เราเริ่มต้นมาจากปัญหาที่มัน Impact ก่อนครับพอเรามองไปที่ปัญหาก่อนแล้วเราค่อยมองว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไง ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างทีมร่างกายของคนเราครับปกติถูกออกแบบมาให้อยู่ในแนวในแนวตั้ง แต่นี่พอคนเราพิการหรือจะเป็นคนป่วยเนี่ยครับก็เลยส่วนใหญ่ก็คือนั่งอยู่บนวีลแชร์หรือไม่ก็คือนอนอยู่บนอยู่อยู่บนเตียงทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเสื่อมถอยที่เร็วมากเพราะฉะนั้นการที่ให้คนป่วยหรือคนพิการเนี่ยกลับมายืนได้เนี่ยเลยมีส่วนมีส่วนสำคัญในการทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารนะครับกล้ามเนื้อหรือกระดูกได้รับแรงได้ได้รับแรงกดแล้วก็กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหัวใจนะครับได้ มีความแข็งแรงขึ้นในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่สมอง
นวัตกรรมรถเข็นคนพิการแบบปรับยืนโดยไม่ใช้ไฟฟ้ามีการออกแบบรูปทรงและการใช้งานในท่านั่งให้เหมือนกับรถเข็นปกติ โครงสร้างทั้งหมดเป็นอลูมิเนียม มีการออกแบบกลไกพิเศษในการเปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่ายืน ที่ทำให้การเปลี่ยนท่าทางตามธรรมชาติ ไม่มีการกดทับ และสามารถป้องกันอาการเกร็งของผู้ใช้ในระหว่างยืนซึ่งกระบวนการปรับยืนทั้งหมดไม่ได้ใช้พลังงานจากไฟฟ้า แต่เป็นการออกแบบระบบการผ่อนแรง โดยใช้แก๊สสปริง ร่วมกับแรงแขนของผู้ใช้รถเข็น ข้างละประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม แต่ถ้าผู้ใช้รถเข็นไม่มีแรงที่แขน ผู้ช่วยเหลือก็สามารถช่วยปรับกลไก เปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่ายืนได้ด้วยเช่นกัน
ก็เริ่มต้นจากคนพิการหรือคนป่วยที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์ก็มีการใช้งานอยู่สองรูปแบบในรูปแบบแรกก็คือว่าถ้าถ้าคนพิการเนี่ยมีแรงแขน คนพิการก็จะก็จะสามารถใช้แรงแขนตัวเองในการลุกปรับขึ้นมายืนได้ในในในกรณีเนี่ยก็จะมีประโยชน์อยู่สองส่วนก็คือส่วนของการทำกายภาพบำบัดในการยืนกับในส่วนของทำกิจทำกิจกรรมชีวิตประจำวันในท่ายืนส่วนในกรณีที่สองเนี่ยนะครับในกรณีที่ คนพิการหรือผู้ป่วยเนี่ยไม่มีแรงแขน เช่น กรณีที่เป็นเป็นอัมพาตระดับสูง หรือกรณีที่เป็นอัมพาตครึ่งซีก หรือกรณีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เป็นผู้สูงอายุ กรณีนี้เราออกแบบให้คนดูแลเนี่ยช่วยยกขึ้นยืนได้ เดิมเนี่ยปกติเวลาเราจะเอาคนป่วยที่ไม่มีแรงเลยยืนเนี่ยจะต้องพยุงกันประมาณ สองถึงสาม คน แล้วพอเวลาพยุงเนี่ยน้ำหนักก็จะไม่ได้กดลงไปที่ขา แต่พอเราใช้ตัวตัววีลแชร์เนี่ยน้ำหนักก็จะถูกถ่าย ลงไปที่ตรงข้อข้อข้อต่อต่างๆ ลงไปที่เท้า
สำหรับนวัตกรรมรถเข็นคนพิการแบบปรับยืนโดยไม่ใช้ไฟฟ้า ได้มีการพัฒนาต่อยอด จนสามารถนำมาใช้งานได้จริง ซึ่งขณะนี้สามารถที่จะสร้างสตาร์ทอัพและมีการจัดจำหน่ายไปแล้วกว่า สามร้อย คัน ซึ่งในอนาคตทางทีมผู้วิจัยและพัฒนาคาดว่า จะมีการเพิ่มเวอร์ชันการใช้งานด้วยไฟฟ้าเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถใช้งานได้ด้วยตนเองอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นและจะมีการปรับปรุงเรื่องของกระบวนการผลิต เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของคนพิการในประเทศ ตลอดจนสามารถที่จะขยายตลาดไปสู่ประเทศอาเซียน ทั้งประเทศลาว กัมพูชา พม่า และมาเลเซีย